ในส่วนของถ้าเราจอดค้างไว้มันจะมีตัว parking safety ค่ะ ให้กดปุ่ม P ค้างไว้ แล้วก็จะมีบอกระดับปรับความเร็วค่ะ 1 2 3
อืม เบาะออกก็ใส่กล่อง
ค่ะตัวนี้ก็ยังสามารถเอาลงได้เหมือนกันตัวนี้
อ๋อ
ถ้ามีของข้างๆที่จะเอามาแบกก็วางได้กระเป๋าคนซ้อนก็นั่งแล้วก็วางเท้าได้สบายค่ะ
ก็คือสามารถ ก็นั่งได้เนาะ ซึ่ง ครับสวัสดีคุณหลินนะครับคุณหลินครับอันนี้รุ่นนี้ที่เห็นอยู่บนเวทีในงานBig Motor Sale
ค่ะ
คันนี้รุ่นอะไรครับ
คันนี้เป็นรุ่น susu ค่ะ จะเป็นรุ่นท็อปสุดของ
ครับ
Deco จะเป็นมอเตอร์ท็อปที่ 3,000 วัตต์ค่ะ Peak Power คือ
ครับ
5,500 กิโลวัตต์ค่ะ
แล้วตัวนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ตัวนี้วิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 140 โลค่ะ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ความจุ 58 แอมป์เลย
อ๋อก็คือต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็สูงสุดได้100กว่าโลเลยแล้วการชาร์จนี่เขาชาร์จนานไหมครับรุ่นนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ เฉลี่ยจาก 0 ถึง 100%
จาก0ถึง 100แต่ว่าเราไม่ต้องรอให้ศูนย์เราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วหน้าจอนี้มันบอกอะไรบ้างครับ
หน้าจอเราจะมีบอกถึงในส่วนของถ้าเราจอดค้างไว้มันจะมีตัว parking safety ค่ะ ให้กดปุ่ม P ค้างไว้ แล้วก็จะมีบอกระดับปรับความเร็วค่ะ 1 2 3 แล้วก็จะมีเลขทริปบอกรวมถึงตัว
อืม
ระดับพลังงานแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับตัวรุ่นนี้เนี่ยตัวจุดเด่นหรือว่าจุดขายของมันเลยคือเรื่องอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการบรรทุกเลยค่ะรุ่นนี้ใช่ค่ะเราจะเห็นได้ว่ามีตะกร้าหน้าตัวนี้คือคนไปนั่งทั้งคนก็ยังแบกรับได้
อาจะ เห็นตะกร้าหน้ารถเลยถูก ครับ เรียกว่าแข็งแรงเลยเนี่ยใส่ของหนักก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีผู้ใช้งานเราท่านหนึ่ง ตู้เครื่องซักผ้า
อ๋อ
มาวางบนนี้ได้เลย ก็คือจะอาศัยการถอดเบาะออกก็เราจะใส่เป็นตัวกล่องท้ายก็ได้
ครับ
ว่าจะ ใส่เป็นแหลกเพื่อเอาของเอาอะไรมาวางได้สะดวก
ครับจริงๆ เรียกว่าก็เหมาะกับการที่ไรเดอร์ก็เหมาะแหละเนาะถ้าเกิดตรงนี้ถอดเบาะออกก็ใส่กล่อง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะตัวนี้ก็ยังสามารถเอาลงได้เหมือนกันตัวนี้
อ๋ อ
ไว้ทำอะไรครับอันเนี้ย
ตัวนี้ก็ถ้ามีของข้างๆที่จะเอามาแบกก็วางได้กระเป๋าข้างหรือถ้าเป็น
ก็คือสามารถ อ๋อ
คนซ้อนก็นั่งแล้วก็วางเท้าได้สบายค่ะ
ก็นั่งได้เนาะ ซึ่งเรียกว่าสามารถที่จะ บรรทุกของใหญ่ได้แหละแล้วก็
ใช่ค่ะ
ของมีน้ำหนักก็ยังสามารถไปได้
ใช่ค่ะ
คือก็เหมาะกับ ไรเดอร์ระดับหนึ่งเลยที่สามารถที่จะใส่ของรวมถึงด้านหน้านี้ก็ ใส่ของหนักได้เพราะเห็นความแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงเลยล่ะ
<laughs> ตอบโจทย์ ใช่ค่ะ
ใส่น้ำเป็นแพ็คๆได้สัก2แพ็คได้เลยเนี่ยสบายๆเลยเนาะ
ใส่น้ำแพ็ค
แล้วคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปกติจะอยู่ที่ 82,900 แต่ว่าณตอนนี้เราเข้าร่วมส่วนลดกับภาครัฐค่ะโครงการภาครัฐ
ครับ
EV 3.0 ส่วนลดคันละ
อ๋อ
18,000 บาท ก็เหลืออยู่ตกคันละ
อ๋อก็เหลือประมาณ60,000เองซึ่งราคานี้สบายๆเลยแล้วก็
63,640 ใช่ สบายสบายค่ะ ผ่อนก็เดือนละพันปลายๆ2,000 นิดๆ
ครับใช่
แล้วแต่งวดค่ะ
คือถือว่าราคาเทียบกับสเปคเทียบกับการใช้งานเนี้ยโอเคเลยเหมาะเลยนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราการชาร์จเนี่ยเขาชาร์จแบบไหนครับ
ค่ะ ก็จะเป็นชาร์จผ่านตัวรถตรงนี้
อ๋อก็คือตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ค่ะเพราะว่ารุ่นนี้ด้วยแบตเตอรี่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ มันไม่สามารถยกออกมาชาร์จด้านนอกได้
ครับ อ๋อ
ก็เลยต้องชาร์จผ่านตัวรถแต่ว่ารุ่นอื่นๆ
โอเค
เราก็จะมีรุ่นที่สามารถยกแบตออกมา
ครับคือรุ่นเนี้ยคือมันตอบโจทย์ว่าพอแบตใหญ่มันก็วิ่งได้ไกลแต่ว่าการชาร์จก็โอเคชาร์จที่ตัวรถเลยเนาะ
ได้เหมือนกัน ใช่ <laughs> ค่ะ
ก็แลกกันแต่ว่ามันสามารถทำให้วิ่งได้ระยะไกลขึ้นก็ไม่ได้ลำบากอะไร
ค่ะ
แล้วตัวการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน้ำลุยน้ำสมมติฝนตกลุยน้ำสูงได้ประมาณสักเท่าไหร่
อันนี้ก็ถ้าลุยน้ำลุยฝนลุยได้สบายเลยค่ะ แต่ก็ถ้าน้ำท่วมก็ไม่ระดับแบตเตอรี่ไม่ให้เกิน
ล้างรถอะไรปกติไม่มีปัญหาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งในแล้วในงานนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษด้วยไหมครับถ้าใครที่มา
ของเราจะมี gift voucher ค่ะมูลค่าสูงสุด
ครับ
10,000 บาทแล้วก็รวมไปถึงของแถม
อืม
Exclusive จาก Deco เลย เป็นกระเป๋าเสื้อ
อ๋อ
แล้วก็หมวกกันน็อก
ครับ
ค่ะ ก็top up ไปจากส่วนลดที่ภาครัฐให้
อะฮะก็คือถือว่า
18,000 ก็บวกของเราไปอีก 10,000
ถ้าใครที่แบบในงานนี้ก็จะค่อนข้างคุ้มค่าหน่อยแล้วถ้าหลังงานนี้เขาสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
คุ้มค่ะ ก็จะเป็น Facebook ของ Deco ค่ะ Deco มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ Line แอดก็เป็น
อืม
@DecoGreenEnergy ค่ะ
ก็คือสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้เลย
ใช่ค่ะ
ใน Facebook กับ LINE แอดได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้รายละเอียดสำหรับรุ่นไฮไลท์นี้ขอบคุณคุณหลินมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดี
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons.